มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่พี่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับแม่ควานนะคะ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ในช่องพายวันชัยนะคะ ก็
คนอยู่ในสภาพมันเป็นเห็ดปวก
วันนี้เรามีผลไม้นะคะ จัดเตรียมไว้เลี้ยงพี่พายวันชัยนะคะ ก็ขอโทษนะคะที่มีเสียงแบบ รบกวนนะคะ ก็พี่ควานข้างบ้านกำลัง ทำไอ้นี่อยู่นะคะ มาแล้วมากินผลไม้แล้วค่ะแม่จี เจ้ารูปหล่อมาแล้ว โอ้จูออกมาเลย จูออกมาเลย เอานะคะ มาแล้ว มากินน้ำ วันชัยของเรานะคะ วันนี้ก็ได้มีผลไม้นะคะ สำหรับรางวัลนะคะ รางวัลคนเก่งนะคะ เจ้ารูปหล่อของเราแม่ควานก็มีกล้วยกับแตงโมนะคะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ขนุนนะคะ ให้ พี่พายวันชัยทานนะคะ วันนี้ก็ให้รางวัลนะคะ รางวัล คนเก่งของเรานะคะ
ฮะ สายย่าง
สวัสดีครับ ครับผม วันนี้มีอะไรเอ่ย วันนี้มีอะไรคะ กินไหมนี่ กินไหม
ครับสวยย่อด้วย
โอ้ น้ำเต็มเลย ขี้ตมเต็มเลย
เอาคมๆเด้อ
อ่า ตามมาแล้ว จะให้กินน้ำอีกบ่
ที่ล่าง
อร่อยไหมครับ
ให้พ่อไป
อาหนูเป็นคนถือ หนูก็ถือให้แม่ ถือให้เห็นนะคะ ไปยืนตรงนู้นลูก เออ สวัสดีค่ะ เห็นวันชัยไหม
เห็น
อาบน้ำด้วย กินกล้วยด้วยเลย วันนี้ก็มี ผลไม้ ต้อนรับ คนเก่ง โอ้
ค่อยค่อย
โอ้ โอ้ ดูดกินเลย เห็นไหมคะ วันนี้เราก็เอาผลไม้ให้เขาน้องเขาก่อน
แต่ว่าเห็นพอ
ค่อย
จับทีไรมันลื่นลูก เอาล้างออกหน่อย กินอย่างเดียวเลย
ว่าเห็นพอ
หนูก็ถอยไปอีก อร่อยไหมคะ ครับบอล
เห็นไหม
เออเก่งมากเลย เป็นเด็กดีนะวันชัยนะ อันนี้จะให้ทั้งลูกเลย ยกลูกเลยนะคะนี่
ดึดมือเด้
เฮ้ยยังฉีกใส่คนอยู่ เออเก่งมากเลย
ปะ
เอาลูกอีก เออ อร่อยไหม อันนี้ก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะจากแม่ควาน จัดให้วันชัยนะคะ สำหรับ ต้อนรับนะคะหายตกมันแล้วก็เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีด้วยนะ จะได้มีแม่ เอฟ ซี เยอะๆได้ยินไหม รู้ไม่ป้อนหรอกนะ มีขนุนด้วย อร่อยไหม รู้จักแรงมากเลยวันชัย
โอ้ย มันขอมาพันอ๋อฮะ
เหนียวมาก
โตพอจิอาบน้ำเลย
ถ่ายดีๆเห็นวันชัยไหมเห็นแม่ไหม
เห็น
เก่งมากเลยค่ะ คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะพาแม่ เอฟ ซี นะคะ มารับชมนะคะพี่พายวันชัยกินผลไม้นะคะ กินกล้วยให้นะคะวันนี้มีรางวัลให้พี่พายวันชัยของเรา อร่อยไหมบอกก่อน
ครับลูก
อันนี้จะกินยังไงพ่อควร
วางใส่
อะไรมาวาง
เอาใส่รถนั่นเลย
ใส่ตะกร้าเนาะนี่ ขนุนนะคะแม่ควานแกะไว้แล้วก็ เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วน้ำตู้เย็นนะคะไหล หายแล้วกินขนุนนะคะวันชัย กินแล้วเป็นเด็กดี เก่งๆดูดเลย ดูดเอาเลยนะ โอ้สูงมากแล้วมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยววันหลังก็ต้องทำความสะอาดเนาะพ่อควาน ขัดตัวให้วันชัย อ้าว เดี๋ยว เอาให้โอ้ โอ้รสผลไม้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มากเลย เป็นเด็กดีนะคะ ปวดด้วย อาบน้ำให้ก่อนก็แล้วกันเนาะโอ้วันชัยตัวใหญ่แล้วพ่อควานสูงมากแล้วเนี่ย
แม่มาขอก็ไปเอาแตงโม
โอ้แม่มังโกก็กินแตงโมเหมือนกันนะคะไม่น้อยหน้าวันชัยเลยวันนี้ จัดให้ทานกันนะคะ เป็นผลไม้เล็กๆน้อยๆจากแม่ควานนะคะต้อนรับเจ้าเด็กดีของเรานะคะแม่ เอฟ ซี ดูตากล้องของเราสิพ่อควาน หมดแล้ว หมดแล้ว เก่งมากเลยอันนี้ อย่าเหยียบตะกร้านะครับ
สูงสูงบนอาปากสูง
อ่ะอ่ะอ่ะ เออมันหิวน้ำมันนี่ต่อกินน้ำก่อน
แม่มันถือได้แล้ว
โอ้แม่ควานน้อยถ่ายให้ก็
เฮ็ดให้สูงจั่งซี้ให้มันสูง ให้มันสูงสูง
<laughs> แม่ควานน้อยเป็นคนถ่ายให้นะคะ
ฮะ พี่น้ำ
หัวนะ
ฮะ
ไปแล้ว
บ่มีน้ำ
อร่อยมากเลยนะคะวันนี้ผลไม้ เล็กๆน้อยๆให้พี่พายวันชัยของเรา ว้าเก่งมากเลย สวัสดีครับ
ขับสวยเลย
สวัสดีครับโอ้เก่งมากเลยนะครับ ก็ได้กินผลไม้วันนี้ได้กินผลไม้แล้วก็อาบน้ำปิดน้ำหรือยังลูก ปิดน้ำก่อนเร็ว
ก็ยังบ่ให้ปิด
เก็บหญ้าด้วยนะคะ เป็นเด็กดีแล้วก็ต้องเก็บ ทำดีๆครับเก็บไปไว้กินตัวเองนะคะ โอ้ โอ้
เก็บไว้กินเอง
เก่งมากแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็
ค่ะ
มีรางวัลให้วันชัยเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นผลไม้นะคะให้เขาได้ทานในตอนเย็นก็ สำหรับคลิปนี้อาจจะ มีเสียงแม่ควานน้อยด้วยนะคะถ่ายให้ก็ อันไหนออกมาไม่ค่อยดีก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัยช้างตกงานที่พัทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ